สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของน้องสาวของผู้หญิงเราใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าน้องสาวของผู้หญิงเราเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับผู้หญิงได้ค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็มากด้วย เพราะว่าโดยลักษณะของน้องสาวเราเนี่ยก็จะถูกออกแบบมาให้ค่อนข้างที่จะอับชื้นได้ สมมติเราเข้าห้องน้ำแล้วก็เราเอ่อไม่ทำความสะอาดเหมือนกับว่าไม่แห้งพออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกิดปัญหาตกขาวมีกลิ่นบ้าง บางครั้งก็พักผ่อนน้อยนะคะ หรือความอับชื้นเชื้อรา หรือบางคนที่เขามีมีแฟนใช่ไหมคะ บางครั้งไปทำกิจกรรมกับแฟนค่อนข้างที่จะรุนแรงก็เกิดภาวะการอักเสบได้นะ แล้วที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั่นก็คือประจำเดือนค่ะ พอเรามีประจำเดือนเราก็ใช้ผ้าอนามัยใช่ไหมคะ ซึ่งพอหลังจากหมดประจำเดือนแล้วปุ๊บจะมีปัญหาตามมาทีหลังตลอด เพราะมันเกิดจากการอับชื้นไงคะ ก็จะทำให้น้องสาวเราเนี่ยตกขาวมีกลิ่นนะคะ แล้วถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ดีแน่ๆ ไม่ดีแน่ๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันก่อให้เกิดอนาคตนะคะ จะทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะคะ เออซึ่งโอ๊ยแล้วทำยังไงมันวุ่นวายเยอะเหลือเกินนะคะ ตัวออยเองก็เป็นอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะ เพราะเราก็เป็นผู้หญิงนะคะ และยิ่งอายุจะห้าสิบก็ผ่านเรื่องพวกนี้มาค่อนข้างที่จะแบบเจอบ่อยมากใช่ไหมคะ ออยก็เอ่อใช้วิธีการก็คือไปซื้อยาสอดที่ร้านขายยาก็ราคาค่อนข้างจะสูงและที่สำคัญก็คือต้องมีวินัยในการสอดนะคะ ต้องมีวินัยแบบว่าต้องสอดต่อเนื่องนะคะ ห้าวันเจ็ดวันแล้วแต่นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่หายทำยังไงก็ต้องหยุดไปหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ต้องกลับไปสอดใหม่นะคะอ่ะแล้วทีนี้ เราจะทำยังไงดีค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมคะ วันนี้นะคะตัวนี้ค่ะนะคะเป็นผงสอดนะคะ Princess Powder ซึ่งเป็นผงสมุนไพรเลยนะคะ กลิ่นก็หอมมากและปลอดภัยด้วยนะคะ วิธีการใช้ก็ใช้ง่ายๆข้างในนี่จะเป็นตลับนะคะ เหมือนคล้ายๆตลับแป้งเป็นผงนะคะ แล้วมีช้อนให้ด้วยนะคะ ก่อนนอนนะคะ เราก็ล้างมือเราให้สะอาดใช่ไหมคะ แล้วก็ตักผงนะคะ ผงริชี่ผง Princess Powder นะคะ ใส่มือใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือเรานั่นแหละนะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็ไปคลิกกับผงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปที่น้องสาวเราแบบสอดลึกๆนะคะ ต้องบอกว่า ประมาณแค่คืนถ้าเป็นไม่เยอะนะคะ คืนสองคืนเนี่ย อาการภาวะตกขาวต่างๆเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆนะคะ แล้วพอเราใช้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ พอหยุดแล้วมันหายแล้วก็หยุดใช้ได้เลยนะคะ หยุดใช้ได้เลย แล้วก็เก็บไว้ในที่แห้งนะคะ พอเป็นอีกก็สามารถเอากลับมาใช้อีกประหยัดมากๆนะคะ แล้วพอใช้ไปเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดคือแน่นอนที่สุดภาวะตกขาวมีกลิ่นลดลงใช่ไหมคะ และทำให้ระบบช่องคลอดของระบบน้องของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกระชับขึ้นมาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆของโปรเจกต์ว้าวนะคะ สองจุดส่งเสริมของพวกเรานะคะ ก็ ผง Princess Powder นะคะ เป็นผงสมุนไพรกลิ่นหอมเป็นกลิ่นสมุนไพรเลย